สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่ผมเก็บเหรียญได้ครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านมาดูครับว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่และอีกอย่างก็คือต้องรีบหาเก็บนะครับตอนนี้ไม่มีอยู่ใน ระบบแล้วครับท่านหายากมากเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม ต่อแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ครับเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆครับท่านไปซื้อของในรังทอนมาก็ได้แบบนี้มาแล้วครับท่านเหรียญพระเศียรใหญ่ เหรียญนี้นะครับ ก็สวยงามเอาการนะครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากครับท่านเหรียญนี้จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่แล้วผมพี่กลับไปให้ดูนะครับ และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่รอแป๊บหนึ่งนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับคิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับ เหรียญนี้นะครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับบรมรูปองค์ท่านครับสุดยอดจริงครับท่าน มาดูขอบเฟืองนี้กว่าครับเป็นไงครับเหรียญนี้โอ้โหครับสุดยอดครับท่าน ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรให้มากมายเลยครับแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำครับเนี่ยดูใกล้ไปดีกว่าครับนี่ครับไม่มีเลยนะครับ สุดยอดครับเหรียญนี้สวยงามมากครับเอาการจริงๆครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลครับ อักษรเบรลได้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการสายตานะครับท่านมีอยู่4ตัวนะครับพ.ศ. 2558นะครับท่าน2558นะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2558 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่91 ล้านพอดิบพอดีครับท่าน91 ล้านพอดิบพอดีครับท่าน91 ล้านเลยนะครับสำหรับปี 2558 นี้นะครับท่าน91 ล้านนะครับ ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ50 บาทครับท่าน ตั้ง91 ล้านใน50 บาทก็สูงแล้วนะครับสำหรับ UNC นะครับ แต่ว่า เหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับเท่าไหร่ครับตกอยู่ที่15 บาทถึง20 บาทเท่านั้นเองนะครับ